นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยาปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสธิเม
โอ้สวัสดีตอนเช้าเช้านะครับผม มาดูบรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศ นะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น เออ
นามานาโคเอ
พระจันทร์ก็กำลังลับขอบฟ้าพูนนะพระจันทร์
ริยาเมต โยโพธิสัตโตนะโมพุทธาย
พูนพระจันทร์เห็นบ่พูนริบลีริบลีกำลังสิลับขอบฟ้ารับรับฟ้าไป
มีท่านกันจะเสือนี่
า
<laughs> ฮะ
ท่านกันจะเสือ
บ่ทันหยัง
ท่านกันจะเสืออันพระอาทิตย์พระอาทิตย์กับอันพระจันทร์นี่นะ
เออ นี่เด้ฉันก็เห็นกันอยู่นี่
เห็นกันอยู่พ่อเห็นอยู่แต่บ่เห็นอันนั้นกัน
เออ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าที่กกอก
เออช่องยาชื่อกกอก
เป็นบรรยากาศเช้าเช้า
เออช่องยาชื่อ
โอปาริเจน เพน
ช่องเรียนน้องปุ๊เนี่ยเธอแม่น้องมิว
ช่องน้องปุ๊ช่องช่องช่องน้องปุ๊ แม่เออช่องน้องหมิวเออ
แม่น้องมิว
แม่น้องหมิว ช่องน้องหมิวแม่น้องปุ๊ ช่องหมิวแม่น้องปุ๊เนี่ย
สมสิงสัก การหวยฟ้า
วัดห้วยบง
ห้วยบง วัดห้วยบงบ้านสอฤาษี พระอาทิตย์กำลัง ขึ้น
งามแต่ว่า
สวยดีนะ
สวย วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นสวย <coughs> ฮะเป็นดวงกลมสวยดี วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นสวยดวงกลมสวยเลย มันมันมันคือจังภาพวาดนะ เบิ่งเบิ่งในกล่องเฮามันคือจังภาพวาดคือจังเฮามาจอภาพวาดซุมือซุมือ <laughs> มื้อใดก็มาจอภาพวาดนี่เนี่ย มันเหมือนกับภาพวาดโอ้ภาพวาดที่เขาวาดออกมามันก็เป็น ภาพจริงที่เราเห็นนี่แหละ เหมือนภาพวาดสีน้ำมันเลย มื้อนี้ปานภาพวาดสีน้ำมันเลย
ตำนานนาคเรื่องลือ เธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเซินประควันไทย แพ้หายคุ้มควง
เออกินเดียว
องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้
เธอพระคนไปก่อนแล้ว
ย่อมา
ฮะ
มันได้มีทานตื่นเช้า
ลายบ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอบควร
หนึ่งเขาหนึ่งมันแบบอันติดเข้าไปนะย่าท่านบ่ใส่ข้าว
แล้วในทรายเขาดิ
เออ
เข้าออกไป
แล้วก็เท้าใส่ข้าวแต่ก้าวเบิดเลยเรียบร้อย
แล้วตื่นสวยเลยมื้อนี้ แล้วตื่นสวยเลยมื้อนี้
ไอ้กินเอ็ดเลยแล้วแหละตื่นสาย
ยาที่
โทรมา โทรหาข่อย แต่งตัวท่าตัว แล้วก็ใส่เขาแล้วแต่งโทรหาตัวแล้วกันก็
รัตนาตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช
ตีสี่
พบเป็นปราชเมธี
นายลุกแล้วรับอีกสักหน่อย
พบมีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยับเกลา
ลุกมา โอ้ลุกพอดี
เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขวานพระโคมี
ปั่นจักรยานมาแล้ว
โสเมืองแก้วโกปาเสไสวามา
ยายละปั่นจักรยานขี่
เดือ ขวาน
วันที่แล้วเรา ก็มาวัดแต่
เราไม่ออกคำวัด
เราเป็นแม่ออกคำ
เออ แล้วเป็นแม่คำวัด พระโอ้วันกี้น้ำหนาพระมาตอนนี้
เอาสิเฮ็ดจังไดเอาไปทางใดแบบนี้
ก็แล้วแต่เจ้าทั้งนี้ก็ได้เออเออ
ทางนี้ก็ได้เนาะ ไปทางนี้ก็
เออ
มาคนละมุมเลย
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
<laughs>
โอมสันโส เสียง ทอง เสียงเสียงกินเทียนไข่ ใส่ หัวโพ เอาเสือเขือคนบนดล นำ วอนโปโซคำนำศรัทธามาโฮมบน คนผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่า คงคา สักการะวายโยยังนาคาแดนสวง เทพนัง
มันถูกเลย
ทนสีลิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
พระอาจารย์ว่าเพิ่นอยู่นำอยู่ตำบลนะครับ โอ้คนไปมาใส่บาตร เอาอยู่อยู่อยู่ว่า
สิได้ต่อยอดบุญนี่ล่ะบ่ได้บุญผู้เดียวได้บุญนำหลายคนได้นี่
แม่นครับได้บุญน้ำหลายคนอยู่ได้ครับผม เล่า
แล้ว
พวกผมเขาวัดได้เนี่ย
ในสลาวสิคือเอา
เออ
เราบ่ได้บุญผู้เดียวได้ละบวชมีแต่ผู้ได้บุญนำเด้
ครับ
รับฝาก
แต่ไปเรื่อยๆบ่
ล่าหอยไว้
แต่ก็สิตั้งใจอยู่เรื่อย
เป็นพระอุปัชฌาย์เลยนะเป็นหยังน้องเพ
แต่ตั้งใจอยู่เรื่อยๆ
อ่าปู่ศิลาหอยไว้ว่าออกพรรษานี่ได้พรรษาหนึ่งไอ้ปู่ศิลานี่ยังยังจักอยู่บ่อยู่อยู่
เออ
ๆบ่รับปากแล้วก็บ่สัญญา
<laughs>
แต่ก็สิพยายาม
โอเคครับผมสาธุน้ำสาธุน้ำหลวงพี่
ว่านั้นแล้ว นั้นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เลืองสัน
อืม อ่ะชมบรรยากาศต่อเฮา ก่อนกลับ ก่อนกลับชมบรรยากาศต่อ
สุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมโป่งขา
เออ
โป่งขาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกรในลาตวงพลังไพ่ฝ่าวนาฟ้าแดน
สุดยอดครับผมบรรยากาศ
เศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไตลว